สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สำหรับการ์ดนี้เลยนะครับ Dark Dion นะครับ มันจะเรียกว่า รีวิวเลยหลังได้ป่ะแบบว่า เขาเรียกอะไรรีวิวช้ากว่าคนอื่นนะรีวิว late review อะนะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมตั้งชื่อคลิปว่า late review เดี๋ยวนะ รีวิวช้ากว่าชาวบ้านนะก็คือเพิ่งได้นะชาวบ้านเขาได้กันในอีเวนต์แต่ผมเพิ่งมาได้เลยหลังนะก็คืออีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์ การสุ่มแจ็คพอตนี้นะครับ ก็ผมปิดมาด้วย ตัว Dark Dion เนี้ย สุทธินะครับเพชรที่ใช้เนี่ยสุทธิอยู่ที่ 8,000 นะครับ 8,000 8,000 เป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือ หลังจากที่ผมอัดคลิป ทัวร์อีเวนต์ก็คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ พาทุกคนไปชมคลิปแล้วก็สุ่มให้ดูนะหลังจากที่ปิดคลิปไปแล้วเนี่ยมาสุ่มต่อนะครับ ได้เฉยเลยนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรบัวรดน้ำนะบัวรดน้ำใบที่3นะครับเนี่ย แลกไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ผมจะอัพการ์ดแค่29นะครับ มาดูกันว่ามันเก่งยังไงครับถึงแม้ว่า เป็นการ์ดที่มาน่าจะ2เดือนกว่าแล้วมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมาเดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับ Dark Dion นะครับ ไปดูเรื่องของ skill การ์ดกันอีกครั้งนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของเราเนี่ยโอกาส 39% นะครับย้ายทันทีไปยังพื้นที่ว่างนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส 35% ปลูกนะปลูกเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์กนะครับในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะครับ ก็คือสร้างเมืองสุ่มแหละนะครับ เมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คคืออะไรนะครับธงถูกสร้างขึ้นนะครับ โดยอัตโนมัติบนพื้นที่ว่างและสร้างเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อเริ่ม turn ถัดไปของเราเนี่ยพื้นที่ที่เป็นเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์ค จะถูกสร้างเป็นแลนด์มาร์คอัตโนมัตินะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์เนี่ย skill ที่เปิดใช้โดยเงื่อนไข นะครับเมื่อก่อสร้างนะครับวงเล็บบอกว่าโดยตรงหรืออัตโนมัติของฉัน จะไม่ถูกใช้งานนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามมีเงื่อนไขของ skill เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค skill นั้นจะแสดงผลนะครับ งงไหมไม่งงหรอกนะ หลายคนน่าจะเข้าใจ skill แล้วนะครับ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนความเป็นเจ้าของของพื้นที่ที่สร้างเมล็ดพันธุ์เนี่ยเนื่องจากการทำลายซื้อต่อหรือการขายเมล็ดพันธุ์จะถูกเอาออกนะครับ ก็คือโดน ทอยลูกเต๋าผ่านนะครับพวก จี้กาวิดีก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น มีหลายตัวที่ทอยแล้วทำลายเมืองอ่ะนะครับรวมถึง ไพ่นะครับไพ่ทาโร่ดักแบร์นะครับ skill ที่3ของไพ่ทาโร่ดักแบร์ก็มีผลกับตรงนี้นะครับกับ skill ของ Dark Dion นะครับมาดู skill ที่2นะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยโอกาส 70% ชาร์จพลังงานนะครับชาร์จพลังงานคืออะไรนะครับ ธงถูกสร้างขึ้น อ๋อนี่เหมือนกัน combo กับ skill แรกนะครับ เมื่อชาร์จพลังงานสูงสุดเนี่ยติดตั้งสวนองุ่นนะครับในพื้นที่ของฉันทั้งหมด นะครับสวนองุ่นนะครับคือ คงสวนองุ่นไว้1 turn และโอกาส 80% จับฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านจากการทอยเต๋าหรือเที่ยวรอบโลกนะครับจำนวน turn จะลดลงเมื่อเริ่ม turn ของฉันและฝ่ายตรงข้ามที่ถูกจับจะไม่สามารถซื้อต่อพื้นที่ดังกล่าวได้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามผ่านจากการทอยเต๋าอีกครั้งเอฟเฟกต์ skill จะไม่แสดงผลนะครับก็ ไอตรงเนี้ยสวนองุ่นเนี่ยคือเอฟเฟกต์ที่มันหมุนติ้วติ้วติ้ว บนเมืองของดาร์คไดออนนะครับ ข้อยกเว้นการแสดงผลเมื่อ skill สวนองุ่นแสดงผล พลังงานที่ถูกชาร์จของฉันจะถูก reset นะครับก็จะ reset กันใหม่นะครับ โอเคเซตที่ผมเล่นก็ประมาณนี้ครับถือว่าเป็นเซตพื้นฐานนะครับหลายคนอาจจะใช้ จี้อะไรอะ Jetpack โล่นะครับส่วนมากเขาจะนิยม Jetpack โล่กันนะครับแต่ผมไม่มี Jetpack โล่ผมไม่มีเพชรเล่นนะครับตอนที่อีเวนต์มันมานะครับ ก็คือสุ่มหายใจเนี่ยจนหมดเพชรหมดนะครับ แล้วก็ Jetpack โล่รู้สึกจะมาต่อเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คืออีเวนต์เนี้ยอีเวนต์ของ Dark Dion น่าจะปลายเดือน มกราคมนะครับแล้วก็ อีเวนต์ถัดไปก็เป็น Jetpack โล่เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับเจอลูลูเบลอ่ะ การ์ดในอีเวนต์เหมือนกันนะครับเลหลังเหมือนกัน ลูลูเบลรู้สึก buff จะมี เนี่ย ถ้า warp เนี่ยเราจะโดนเขาดักนะครับโดนเขาเรียกตัว แล้วก็โดนขโมยเมืองด้วยนะครับ skill เลือกเขาเรียกอะไร เลือกพื้นที่ไม่ติดนะครับเริ่ม turn อะ อัพแค่29นะเพื่อให้เห็นว่า การ์ดนี้ถ้าไม่มี buff แล้วจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเนี่ย มันเป็น skill ของ เอ้าผมกดผิด เป็น skill ของไอเนี่ย ลิลิตปลุกนะครับ นี่ไงพื้นที่สุ่มเห็นไหมเมล็ดพันธุ์นะครับ มีโอกาสที่จะเป็น landmark เห็นไหมเป็น landmark เลยไหมเมล็ดพันธุ์นะครับ โอ้ย skill เรียกติดว่ะ เนี่ยถ้าผมมี jetpack โล่นะแจ่มเลย ลุ้นจบข้างหน้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทอย 2-4 แล้วกันนะ เฮ้ยเขาสู้อ่ะ โดนเชิดด้วยนะเนี่ย โอ้โหไป ดีนะเขาไม่เอาตรงแลนด์มาร์กนะ แต่เดี๋ยวนะ หมวกผมโดนทะลุอีกแล้วว่ะ หมวกป้องกันนี่โดนทะลุบ่อยมาก ยังไงดีล่ะ จะแพ้เอานั่นน่ะทำไมเล่นไปนะครับ ลูลูเวลเก่งนะ ถ้ามี buff นี่เก่งมากนะครับเก่งมาก ผมต้องไปเอาเมืองเนี้ยคูณ16อ่ะคือต้องลุ้นให้ jetpack ออก โอเค jetpack ออกนะครับ โอเคชนะได้เลยนะครับ อ้าว โอ้โหเมืองแพงไปอีก ค่าก่อสร้างแพงไปอีกเอา สวยแล้ว เขาทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนเชิดอีก ตายนะน่ะ โอ้ 2B เลยว่ะ skill เลือกพื้นที่ที่จะไปติดนะครับแต่ว่า นั่นแหละอย่างที่เห็นแหละนะครับ โอ้โหโดนเชิดว่ะผมน่าจะแพ้เนี่ย เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ยังอยู่ ดีนะผมดักไว้อะ12นะครับจบโอ้โห เฮ้ย คืออะไรวะ โอ้โหเงินไม่พอสร้าง เอาไงดีแล้วทีเนี้ย ก็คือต้องย้อนมาใหม่อะดิ ต้องลุ้น jetpack ออกนะครับ เฮ้ยไม่ได้อีกนี่หว่า โอเคแลนสุ่มโอ้ยเดชะบุญ <laughs> เนี่ยแหละความพิสดารนะครับของ skill ดาร์คไดออนมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะคาดไม่ถึง อีกสักเกมนะ อีกสักเกม เดี๋ยวผมไปแผนที่ หาดเทพบ้างนะครับ เกือบแพ้ลูลูเบลขนาดจี้ไม่ full เท่าไหร่นะครับ เพราะ buff มันเลยอะลูลูเบลนี่ buff มันเถื่อนมาก อาจจะกระตุกนิดนึงนะตอนที่เล่นอยู่นะครับ ขออภัยนะครับ ด่านนี้ถ้าเจอพวกไอรินอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็น สร้างเมืองรัวๆอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ โดนก่อสร้างก๊อปปี้มานะครับ แทนหลุมดำเนี่ยนะครับ ที่ผมใส่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ วาง4กับ6ก่อนแล้วกัน ต้องลุ้นให้แปนเนี่ยติดเยอะๆนะ เนี่ยแปนตัวนี้นะครับ ด่านเมื่อกี้ผมเล่นหลอนๆไปหน่อย โอเค แล้วก็มามุมนะ ปักหลุมไว้นะครับ ลุ้นจบได้เลยนะครับ นี่เป็นไง เอาจริงมันมีโอกาส one turn kill ได้นะ เอาโดนก่อสร้างก๊อปปี้มาเพื่อ การเมืองไง ทำให้เมืองแลนด์มาร์คเราผุดอ่ะเนี่ย2ไป ได้4ว่ะ เล่นประมาทไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามี jetpack โล่ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ ลุ้น jetpack ออกนะ เพื่อจบไม่ติดด้วยยัดเข้ อะไรมาเนี่ย เบิ้ล10ไป8 กับ 6นะครับ ติดเบิ้ลอีกเอาเจริญแล้ว ลุ้น jetpack ออกอีกรอบนึง แล้วก็จบไปนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ สำหรับการ์ดเลหลังที่ทุกคนต้อง คือผมเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจหาไว้ตัวเนี้ย แม่ง น่าเสียดายที่ผมไม่เห็นสวนองุ่นนะครับ เพราะว่ามันต้องชาร์จไง ประมาณนี้สำหรับน้องดาร์คไดออนนะครับรีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับไว้เจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ